ไปสั่งเซฟบ่ได้เด้อพี่น้อง อีอ้วนนะ มันนั่งอยู่หั่นนะ ลอยถ่ายคลิปหมู่เด้อพี่น้อง ถ่ายเอาทั้งดากกันอ้วนๆมันนี่ล่ะ สามตัวนี่ล่ะ นั่งอยู่นี่ ต้มปลาเนาะ บางคนก็ปิดหน้าไว้นะ บ่ต้องไปสนใจหน้าเนาะ เชฟเตี้ยนะฮะ มีดก็ไม่เข้าเพราะว่าผัวนางไม่อยู่บ้านเลย มีดยังไม่เข้า มันมีคนฝนเด้อ นั่นนี่ก็ชิมนะ อันนี้ต้มยำอะไรนะ ปลาแซลมอนใช่ไหม
ต้มยำปลานิลค่ะ
ปลาแซลมอนนี่แหละ ปลาแซลมอน เอาขี้ขมๆเนี่ยเธอ รุ่นขี้ขมๆบ่
ใส่เด้
บ่ เอาแม่นบ่
มันสิบ่แซ่บเด้
โอ้ ใส่นี่ต่างหากบ่ ใส่มันหมกบ่ คันสิหมกใส่มันเด้อ
แซ่บ มันแต่ถ้าใส่ต้มมันสิขมไปเลย
มันสิลองหมกใส่มันต่างหาก อ๋อ ใส่มันได้ไหม
มันเก็บแซ่บๆ เลย
เออ ฉันก็สิเฮ็ดให้เบิ่งเนี่ย เอาขวดปลาซะก่อน
เบิดละสาก
มันเบิดโลด นี่ก็แม่
เปรี้ยวหวานนิดนึง
ผมจะหัวหม่องนี่พอดีเลย
ตัวที่สอง สองตัวกับ
เอาเธอชิมดูสิรสชาติมัน
ชิมบ่
น้ำมันนะ
ผสมเด้อ
ฮะ
มันมันออกบ่
น้ำมันสมบ่ ฉันเอาสม
นัวนัว นัวมากมาก
ฉันมากินสมเลยนะ ว่าน้ำหน่อยกว่าบ่ถือ
แล้วนะ พอดีละ เอาสิโลน้ำหลาย
มาโลที่ว่าถั่วมันป่า
ฝนก็ตกเนาะ ฝนยังได้มาตกเดือนเมษาพี่น้อง เบิ่งเอา ปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ ให้มันสุกปรุงแล้วแม่นบ่เนี่ย
ปรุงเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย รอแต่มันสุกพี่น้อง แล้วมาซดร้อนๆนำกันเด้อ ไม่หิวข้าวหรอ ไม่หิวข้าวหรอ ว้าย มันบ่หลับบ่นอนเหรอเนี่ย เฮ้ยดิ เฮ้ย ยู
มา ใส่โลด ใส่ได้เลยค่ะ มันกลับกินข้าวได้ ใส่ได้
แมนแมนแมนหอม
ใส่เลยค่ะ
ตำบักหุ่งเหิม ตำแหลกข้างหลายเทื่อนจังสิเพชร ไปสั่งเซฟบ่ได้เด้อพี่น้อง เมนูเที่ยงวันฝนตกวันนี้นะ
ตามมาหุง
ส้มตำบักหุ่งเหิมและก็ต้มยำปลานิล เออนี่พี่น้อง
ปลาแดกเนี่ยเค็มเค็มเอา
เผ็นเค็มเผ็นเผ็นปลาแดกไหมบอก อ๋อจวดลงไป ลีนี่นะ โอ้โหสะใจ
เค็มเค็ม
ค่อยสวงกัน ยาฆ่าเส้นหรอวะ
ก็กินว่าฟังเธอก็บอกฟังขึ้นผู้ใดนะก็บอกว่าอันนั้นอยู่แล้ว จะไม่เชื่อเอง
สวงยา สูตรนั่งนี่สิบ่ฝานเด้อพี่น้องเด้อบักเล่นบักเล่นบักเขือ มะเขือส้ม ใส่อันนี้ไหม
มาใส่มันตัด
ไม่ใส่เนาะเอาไปเก็บไปแก้มเนาะ
แม่นมันจืด
เงาลงไป มาทิมทิมลงไปบึบโอ้โห อ้าวใส่ทั้งขวนนะสูตรนางนะ ขวนเอาใส่ลงไปเลย ตามด้วยมะนาวเอามะกรอกกรายนะจ๊ะ นัว นัวนัวนัว
ปกติฉันเห็นไปเห็น
นะฮะ
นอนแล้วบ่สู
บอก ตาใส่มิลลินอยู่ ก็มาปางอยู่หั่นนะเอาน้องยี่ดิ หน่วยเลยวะกินไหม
ถ้ามายังก่อต้อย
เอามาไม่สูบ่ดิ บักลงไป ซับลงไป ถ้าซีมเนี่ยมันอย่างไรพี่น้อง
เอียงมากกับบ่ฮู้
เออมันจะอยู่เนี่ยก็ว่าแล้ว
บังว่าปัญหาเป็นเอียงไรครับตัวนั้นเนาะ
สวยเด้อหลานท่านน่ะสวยจ้า โอ้ยซีมเลยพี่น้องเด้อ ขออนุญาตใช้มือนะเพราะว่าล้างมือมาแล้ว หยิบมันโขกอีกแล้ว โอ้ย คีบ มือเลยเด้อพี่น้องเด้อ
มันไม่เปรี้ยว
ยอด สูตรนางต้องเคาะครก3 บาทใช่ไหม
ตามเต็ม
ก่อนที่จะเทลงนะ จกในครกเหมือนกันนะ โอ้ย เฮ้
เตรียมที่ดีๆก่อนนะคะโอเค
หาชิมนะ คุณตาเนี่ย ลวงคือกันหมด
ชิมเด้อ คนที่ถ่าย
ปากเอาดู
นัว นัว
อร่อย
ไปเบิ่งกันนะบาดนี้
ยังไม่ได้ใส่หอม
อ๋อ
เอาแกงเหม็นอยู่บ่ทางนี้
เลิศ โอ้ ไข่มันบ่เนี่ย
เอาไปทางโน้นสัก
ถ้วย ไปจะถ้วยไปนั่นก็ไปทางหุ่น
ไข่มันบ่นี่
สด
เออ ตักมา พอดี พอดี นั่นแหละ